สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับแกงส้ม แล้วก็มีทอดมันกุ้ง มีไก่ทอด แล้วก็มีไข่ดาวที่โบวี่ทอด ทอดไข่ดาวไว้สองใบ
เออ ซื้อไข่มาแล้วไม่รู้ไปวางไว้ไหน
อันนี้น้ำจิ้มนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ
ซื้อไข่มาแล้วไปวางไว้ไหนเนี่ย
ข้าวเช้านั่นหนูวางไว้ข้างหลัง ข้างหลังคุณแม่ อันนี้ขนมแม่ซื้อมา
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ร้านตรงแฟลตคลองจันทน์มันจะมีขนมแบบไทยๆแบบคนใต้เขาทำนะคะ
เออ มีหน้ามันอ่ะ พี่โบคงจะชอบ
นี่ขนมหน้ามัน อันนี้ขนม นี่ค่ะหน้ามัน
ขนมโค
นี่ขนมหน้ามันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็
ขนมกลวยมั้งนะ
ขนมกลวยกับขนม
โค
โคหัวล้าน ขนมหัวล้านมันเราข้าวเช้าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ
แกงส้มใช้ได้
ก็กินแค่นี้แหละครับ
ทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้ง
วิญญาณใบเล็บคุดถ้าบ้านยายนี่เราใส่แต่ใบเล็บคุด
อืม
แต่ไม่ได้เก็บมาจากแกงส้มมันเข้ากันไง
ว่าจะเก็บมาแม่บอกว่าไม่ต้อง
อืมไม่ใช้ได้ แต่สู้เราทำเองไม่ได้แป้งกับไข่เราอร่อย
อืม ขนมหน้ามันนี้
อืม ของขี้เหนียวไข่
ขนมหน้ามันสู้บ้านเราไม่ได้ <laughs> ขอพูดเลยนะ ชิมเลยป้าหลองทำยังอร่อยกว่า
อืม
แข็ง
คิดถึงกันเนาะ
อืมทอดมัน กุ้งฝอยเดี๋ยวนี้หายาก มันมีแต่กุ้งที่แบบว่า ตายแล้วไง
ขอดูไก่เขาด้วย
กุ้งเต้นอ่ะ มันมันส่วนมาก
ไก่นี่ก็คือเจ้าแม่แดงเหมือนกัน ก็งงว่าเดี๋ยวนี้เขามาทอดไก่ลูกชิ้นด้วย
อื้อหือเสียง
อย่าทอดเลยเหนียวหนุบหนับ
สู้ตรงที่แม่
เครื่องอ่ะอร่อย
สู้สู้ตรงแม่ซื้อให้หนูไม่ได้นะ
อืม
อันนั้นอร่อยจริง
เจ้าไหนอ่ะ
ตรงหาดใหญ่อ่ะ
อืม ตรงนั้นยังอร่อยกว่า
อืม
ก็ขายกับข้าวไปเถอะอย่าทอดนะ อืมเหรออันนี้ยังอร่อยหน่อย
แกงส้มเหรอคะ
กินได้คุณส้ม
อืม
มีอีกเจ้าหนึ่งที่ซื้อขนมจีนแล้วไม่ให้ผักเจ้านั้นจะไม่อุดหนุนเลยค่ะ อะไร
จริงๆแล้วซื้อขนมจีนต้องให้ผักนะ
อืม ไม่ให้ค่ะให้เฉพาะกินที่ร้านก็ขี้เหนียวผัก
อืม
ดูยายเพนเนี่ย
ต้องไม่ขี้เหนียวผักถ้าคนที่เปิดร้านขนมจีนหรือว่าให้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 หยิบผักให้กินผักต้องไม่ขี้เหนียวนอกจากแบบว่า
เออขนมจีนต้องกินกับผักคนใต้อ่ะ
ร้านขายผักก็อีกอย่างนึง
ไม่มีผักให้อ่ะเคนซื้อขนมจีนมางงเลย อ๋อ อย่างเงี้ยเธอก็ไม่ได้ลูกค้าประจำดีๆแบบฉัน
เขาถึงเงียบไง
ใช่เพราะฝีมือเธอก็ไม่ได้เลิศเลอ
อาจจะโมโหไม่ให้ผักนะคะ
เออ ก็ไม่อุดหนุนเลย เพราะเราเป็นคนซื้อของง่ายอะตาย
วันที่สิบห้าสิบห้าสิบห้าตรงกับวันอะไรอะค่ะ ใครที่อยู่แถวหลังรามอยู่หรืออยู่รามยี่สี่ไปกินขนมจีนได้นะคะ วันเกิดคุณแม่นะคะ คุณแม่จะจัดงานอยู่ตรงนั้นนะคะ
ฝีมือโบวี่
วันที่สิบห้าพอดีมีพี่สาวอีกคนก็เปิดร้าน เอ่อ
สอนสักคิ้ว
สอนสักคิ้วด้วยนะคะ แต่ว่ามันเป็นร้านเสริมสวยอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าพอดีเพิ่งทำเสร็จก็เลยแบบว่าจะเปิดเป็นทางการและตรงกับวันเกิดคุณแม่ เรียนเชิญได้เลยนะคะ มีกับข้าวให้ทานค่ะ วันที่สิบห้านะคะสิบห้ากุมภาคุณแม่ก็เกิดวันที่สิบห้ากุมภาคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ขอปิดไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ